รวมช็อตเด็ดจากเกมเปส EP 46 จังหวะแรกลูก้าโมดริชซัดติดขาจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูบล็อกสวยแล้วครับใช้ขายืดมาได้นะครับผม จังหวะต่อมา Weghorst แตะเข้าเท้าขวาแล้วซัดโอ้โหลูกนี้ปกคลิปแล้วครับผม วอล Weghorst นะครับผม ที่ทุกคนกดเข้ามาก็ลูกนี้ครับที่เป็นปกคลิปครับวอล Weghorst ฮะดูครับแตะเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้บอลเหมือนจะโอ้โหติด rising shot แล้วครับเช็ดเสาแล้วเข้าประตูไปจังหวะต่อมาโทนี่โคสตัดได้แล้วซัดเท้าขวาลูกนี้บอลเหินแล้วก็ตรงตะข่ายแล้วครับ ดูครับแต่ออกมาไม่ดีครับ โทนี่โคสถึงบอลก่อนนะผมแล้วก็แตะครับผมมีพื้นที่ลองซัดแล้วบอลค่อยๆเหินแล้วก็โอ้โหเสียบเสาเข้าไปครับลูกนี้ จังหวะต่อมา จากริยาดมาเลสนะผมเปิดโค้งๆเข้ามาแล้วเอาบาเลสเจนอากาศครับผม ลูกนี้ก็แสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปครับผมดูครับ เปิดโค้งๆเข้ามาผมแล้วก็ฟาดลูกนี้โป้งเรียบร้อยเลยครับเท่ครับลูกนี้จังหวะต่อมาเป็นแมตต์ดูเฮอร์ตี้ครับผมซัดเท้าขวาลูกนี้บอลเหมือนจะ ฮุกลงหรือยังไงไม่แน่ใจครับดูครับแต่หนีกองหลังมาได้ผมแล้วก็แต่หนีนักเตะฝั่งตรงข้ามมาได้นะครับผมแล้วก็ยิงผ่านบล็อกไปแล้วเหมือนบอลจะเช็ดคาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ จังหวะต่อมาดูเฮอร์ตี้คนเดิมตรงนี้ก็เช็ดคาแล้วก็เข้าประตูไปเหมือนเดิมครับ ดูครับแมตต์ดูเฮอร์ตี้เท้าขวาลูกนี้โอ้โหบอลเช็ดคาเลยครับผมจังหวะต่อมาชูบูเซ่แตะเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งๆเสียบเสาสองเข้าไปครับลูกนี้ เอนโซฟันเดสแตะเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้บอล พุ่งเลียดเลียดแต่ก็ดีพอที่จะเข้าประตูครับ จังหวะต่อมาเป็นไวนาดุมเท้าขวาซัดลูกนี้โอ้โหเสียบใต้คานแล้วครับ ลูกนี้ต้องยอมแล้วผมยิงคมจริงๆครับลูกนี้นาทีที่41ครับสวยจริงฮะ จังหวะต่อมาออกขวาไปผมแล้วปาดเข้าในมาบาโบซ่าซัดเน้นๆลูกนี้ดันลูมาผมดันมาเซฟไปได้ เนี่ยโคตรจ่อครับซัดลูกนี้โอ้โหซ้ำมุมแคบเข้าไปครับของซีนสกี้ฮะ จังหวะต่อมาเป็นอีโตะ ออกขวามาผมแล้วอีโตะซัด ผู้รักษาประตูตามมาบล็อกได้อีกแล้วลูกนี้ ดูว่าโอ้โหเข่าซ้ายช่วยชีวิตครับลูกนี้ จังหวะต่อมาเป็นเดมิเคลิสครับผมกองหลังเองจากอาร์เจนตินาโอ้โหกองหลังยิงดีมากครับ เช็ดเสาจังหวะต่อมาจากด้านข้างโฟเดนเปิดมาแล้วฮาแลนด์ rider kick ครับลูกนี้ ดูครับโฟเดนเปิดเข้ามาแล้วฮาแลนด์กระโดดเปลี่ยนทางบอลโคตรเท่ครับลูกนี้ จังหวะต่อมาย้อนหลังกลับมาที่มาเซลซาบิเตอร์ด้วยเท้าซ้ายโอ้โหเสียบเสาครับลูกนี้ หมุนหนีผู้รักษาประตูผมเลาตาโร่แล้วชิปตรงนี้ผมกดเบาไปหน่อยครับมันเลยเบาๆอย่างนี้นะดูครับหมุนโอ้โหโคตรเท่ลูกนี้เลาตาโร่ แล้วดูชิปเน้นๆครับแต่ว่าเบาไปนิดนึงฮะเน้นแต่ชิปไม่ขึ้นครับ ก็เท่ๆผมจังหวะต่อมาเปิดเข้ามาแล้วเลวานฟาดแล้วครับลูกนี้ไม่เหลือฮะ แอสซิสต์จากยอเรนโซครับโอ้โหฟาดโคตรสวยครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ จังหวะต่อมาออกขวาไปที่คูฟาวเล็งเน้นๆเปิดเข้ามาแล้วอันโตนิโอฟาดไม่เหลือครับลูกนี้เจนอากาศอีกแล้วฮะดูครับฟาดหูประตูมาไม่ทันแล้วครับผม จังหวะต่อมาเตะไปอัดเบนเซม่าบอลตกพื้นหนึ่งที สองทีแล้วก็เข้าไปเลยครับผมโอ้โหลูกนี้ แม่จ่ายพลาดครับผมแล้วเป็นเบนเซม่าบล็อกได้นะผมใช้หลังแล้วก็ เข้าไปเลยครับผมก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะจังหวะต่อมาเทนเนสเดอร์อาโนปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับมุมนี้ยิงยากครับผม จังหวะต่อมามาที่ประสิทธิ์จันทุมนะครับซัดเท้าขวาข้างไม่ถนัดโอ้โหกองกลางจากพีทีประจวบครับลูกนี้ดูครับแอสซิสต์จากชุติพลทองแท้ผมแล้วก็เป็นประสิทธิ์จันทุมนะครับผมซัดด้วยเท้าขวาลูกนี้บอลก็พุ่งมาแล้วก็เสียบเสาเข้าไปครับลูกนี้ จังหวะต่อมาเป็นเลลี่อับโบครับ โอ้โหลูกนี้ซัดไปบอลพุ่งๆครับโกปัดพลาดครับลูกนี้ ดูครับเลลี่อับโบครับนักเตะจากโปลิศเทโรนะครับผมซัดแล้วโอ้โหประตูปัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูไปครับ จังหวะต่อมาเป็นฟาอิกโบเกียผมเปิดเข้าโอ้โหไม่ได้เปิดทุกคนยิงเลยครับ คือนี้น่าจะตั้งใจกดเปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับหรือว่าตั้งใจกดจริงครับ ดูครับตักแล้วน้ำหนักพอดีครับโอ้โหโคตรสวยครับฟาอิกโบเกีย จังหวะต่อมาเป็นมักซิมิเลียนสไตล์บาวเออร์ครับผมซัดลูกนี้เสียบเสาเข้าไปครับกองกลางจากสุโขทัยนะผมซัดลูกนี้เสียบเสาไป จังหวะต่อมาเบิ้ลคืนไปแล้วดาวินนูนเยสซัดเลยลูกนี้ข้ามหัวนอยเออร์เข้าไปแล้วครับ ยิงกลางสนามนะครับลูกนี้โคตรไกลฮะก็ไม่เหลือครับจังหวะต่อมาโยนมาไม่ดีครับเตะมาไม่ดีเอนโซซัดลูกนี้บอลอ้าวเข้าไปเลยครับ ผู้รักษาประตูตัดไม่ดีครับลูกนี้แล้วบอลตกพื้นพอดีครับโอ้โหไม่ไหวครับผู้รักษาประตูอย่างนี้ จังหวะต่อมาครับเอเลียดแตะหนีแล้ว เอเลียดยังไงครับแตะหนีทีนึงแล้วปั่นเท้าขวาลูกนี้โอ้โหดึงหนีนะผมแฮมิลตันซัดลูกนี้ก็ไม่เหลือผมกองหน้าท่าเรือครับลูกนี้ แฮมิลตันซัวเรสครับดูครับซัดลูกนี้ก็พุ่งมากครับผมบอล จังหวะต่อมาเป็นชานุกูลกาลีนะแตะเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้เสียบใต้คานเลยครับผม จังหวะต่อมายศศักดิ์ชาวนะครับจากเทโรเหมือนกันซัดเท้าขวาลูกนี้ก็ไม่เหลือครับผมโอ้โหนาที69ครับลูกนี้ยิงหนีผู้รักษาประตูเข้าไปครับ จังหวะต่อมาเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายผมพักอกได้ลูกนี้แล้ว ซัดเลยครับลูกนี้บอลเท้าซ้ายโอ้โหเสียบเสานี้คมจริงครับ ยิงโคตรโหดลูกนี้โอ้โหเสียบเสาสองครับผม จังหวะต่อมาพิชาอุทามีพื้นที่ผมซัดเท้าขวาลูกนี้เสียบเสาไม่เหลือแล้วครับ นี่ก็เป็นนักเตะจากเมืองทองนะผมจังหวะต่อมาฟิลิเป้โมลินซับลูกนี้เช็ดเสาเข้าไปครับผม กองหน้าจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม ดูครับซัดด้วยเท้าซ้ายครับลูกนี้ฟิลิเป้อโมริมครับเช็ดเสาเลยครับผม จังหวะต่อมาจับได้แล้วเป็นฟิลิเป้เดอร์สันนะครับผมเตะหนีมาแตะนี้ที่เท้าซ้ายลูกนี้ก็ไม่เหลือโอ้โห จังหวะต่อมาเลรอยซาเน่แตะหนีแตะหนีแล้วแตะหนีเข้าในทีนึงเลี้ยงจี้จี้จี้มาแล้วดีดไซก้อยโอ้โหแหวกมาสองแล้วดีดไซก้อยนิ่มๆเบลลิงแฮมหนีมา2ตัว3คนเอาไม่อยู่เบลลิงแฮมหนีมาไม่มีใครเข้าแล้วซัดไม่เหลือครับโอ้โหจูเบลลิงแฮมลูกนี้โคตรเวอร์ครับ ดูครับจูเบลลิงแฮมพัก หมุนบอลหนีไม่ได้ผมตาม2ตัวเอาไม่อยู่3ตัวเข้าที่ตัวที่3มันหนีไม่ได้ผม แล้วที่เหลือก็แค่ประตูโล่งๆครับยืนนิ่งกันหมดเลยฮะไม่เหลือครับผมลูกนี้ จังหวะต่อมาเป็นเควินโฟลันเอ้ายิงไปติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีไม่เหลือครับโอ้โหไม่เหลือเลยครับประตูเซฟได้ไงครับลูกนี้โฟลัน2ที จังหวะต่อมาเท้าซ้ายลูกนี้เสียบเสาเข้าไปครับกานาบี้ แม่จังหวะเมื่อกี้คาใจโฟรันประตูตามมาเซฟได้ไงไม่รู้ครับโคตรเวอร์ฮะกานาบี้ซัดเท้าซ้ายตรงนี้ครับผมโอ้โหเสียบเสาฮะจังหวะต่อมาสโคโคตรไกลเท้าซ้ายก็ตรงตะข่ายครับลูกนี้ พอสโคแล้วครับ ตำนานแมนยูฮะโอ้โหคมจริงครับ จังหวะต่อมากานาบี้แล้วผมเข้าซ้ายตรงนี้เราก็ซัดโอ้โห ยิงโหดจริงครับจังหวะต่อมาเกวนดูซี่เท้าขวาลูกนี้เสียบเสาไปครับดูครับซัดลูกนี้โอ้โหบอลเหมือนจะติดไซด์นะ จังหวะต่อมาเปิดเข้าไปแล้วเอนเนอร์วาเลนเซียฟาดโอ้โห สวยจริงครับลูกนี้ประตูเซฟไม่ไหวแล้วมันจ่อมากจังหวะต่อมาอาซายังไงครับแตะหนีตรงกลางมา2ตัวแล้วแตะอีกหนึ่งทียังไงครับ แล้วก็รอจังหวะผู้รักษาประตูแล้วปั่นด้วยเท้าขวาไม่เหลือครับจังหวะต่อมามาแล้วครับ ชิปเข้ามาโหเคลียร์มาไม่ดีเอนโซฟาดลูกนี้แล้วก็ เรียบร้อยเลยผมโอ้โหเสียบเสาเลยฮะ เอนโซเฟร์นันเดสผมตรงนี้กองกลางจากเชลซีครับ จังหวะต่อมายังไงครับเลียงจี้มาแตะแล้วไหลไปโดนเมลิเตาเข้าโกตัวเองครับลูกนี้แม่ สกัดพลาดแล้วครับผม จังหวะต่อมาดามาลายเกครับผมแตะเข้าในสับเข้าขวาซัดเท้าขวาโอ้โหเสียบเสาสองเลยครับลูกนี้สวยจริงฮะ ดูครับแตะหนีมานะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ครับสับ แต่งจังหวะหนึ่งครั้งครับแล้วก็เข้าเท้าขวานะผมแล้วก็ยิงพุ่งๆไม่เหลือครับลูกนี้ จังหวะต่อมาจอร์จซานเชสครับผมซัดโอ้โหบอลฮุกๆเข้าไปครับผม เป็นแบ็กจาก อาแจกนะครับผมจังหวะต่อมา ชิปข้ามหัวแล้วก็เข้าไปเลยผมเอาตัวนี้มาเซียวจังหวะต่อมากระดกบอลเอาย้อนขึ้นมาครับเข้าทางโฮเซ่มาเรียคิมเนสซัดลูกนี้แสกหน้าโกไปเลยฮะโอ้โห คุรุดยังไงครับมีพื้นที่เท้าซ้ายลูกนี้ก็ ตุงตะข่ายเลยครับ ดูครับจังหวะแรกแตะหนีจังหวะสองก็เลี้ยงหนีมาครับ มีพื้นที่เหลือๆครับแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปครับไม่เหลือผู้รักษาประตูครับเซฟไม่ได้ฮะลูกนี้ จังหวะต่อมามาตินเดมิเคลิสครับผม ไหลมาจากอาซาแล้วเดมิเคลิสมีพื้นที่ซัดด้วยเท้าซ้ายลูกนี้นิ่มๆเลียดๆแต่ก็ดีพอที่จะเข้าประตูแล้วครับทิศทางดีฮะ จังหวะต่อมาซาฮาซัดเท้าขวาลูกนี้โอ้โหบอลพุ่งๆครับไม่เหลือ ซัดเท้าขวาอีกทีอินากิวิลเลียมโอ้โห โอเปนด้าแตะเข้าในโอเปนด้ามีพื้นที่เท้าขวาซัดลูกนี้ก็เสียบเสาแล้วครับแม่แตะหลบมาดูครับมีท่าผมแล้วก็สับหนีมาช่องกลางครับ แล้วก็ซัดด้วยเท้าขวาลูกนี้ก็ ยิงดีจริงครับผมบอลเสียบเสาเข้าไป จังหวะต่อมาไหลออกมาเข้าทางเดียโก้รีบาสซัดเท้าซ้ายไม่เหลือผมนี่ตำนานเคยอยู่ยูเว่นะผม เมื่อก่อนดังมากตอนนี้ก็อายุเยอะมากแล้วครับผมแล้วก็ยิงดีครับลูกนี้เดียโก้รีบาส จังหวะต่อมาโดมินิกโซบอสไลน์ไม่เหลือครับผมโอ้โห เป็นปีกจาก อาเบเลซิกนะครับผมโดมินิกโซบอสไลน์ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ จังหวะต่อมาธนาทิพย์แตะหนีเท้าขวาแล้วปั่นโค้งๆโอ้โหข้ามหัวโกเสียบใต้คานลูกนี้ มีแตะหนีก่อนแล้วครับผมแล้วก็เข้าไปฮะ จังหวะต่อมาเปิดมาให้ก๊กชูกองกลางตุรกีโอ้โหซัดลูกนี้ ดูครับโอ้โหเช็ดคาตรงนี้ยิงมันจริงๆฮะ จังหวะต่อมาครูเซฟกี้หมุนหนีเข้าในมีพื้นที่ครูเซฟกี้แต่หนีไม่ทีแต่หนีไม่อีกทีแล้วซัดเท้าซ้ายลูกนี้เช็ดเสาละครับดูฮะ จังหวะหมุนหนีผมโอ้โหโคตรเท่ทำยังไงครับเนี่ย ดูครับแล้วมีพื้นที่ข้างในครับผม ตัวประกบไม่มีฮะลองส่องดูครับก็ไม่เหลือครับลูกนี้เช็ดเสาเลยจังหวะต่อมาวันดุมมีพื้นที่แล้วซัดเท้าซ้ายเข้าไปครับเอ้ยซัดเท้าขวาเข้าเสาซ้ายผมขออภัยเรียบร้อยฮะ จังหวะต่อมาเป็นมาเซียลอีกแล้วผมแตะมา มาเซียลมีพื้นที่มาเซียลมีพื้นที่ซัดเท้าขวาลูกนี้เสียบเสาเข้าไปครับ จังหวะต่อมาโกลวินเอ้ามีความไปครับผมแล้วโกลวินตามมาเก็บแล้วซัดลูกนี้เอ้า เหมือนผู้รักษาประตูจะพลาดเองครับลูกนี้ไม่ค่อยเห็นนะ แม่ ผู้รักษาประตูพลาดได้ครับลูกนี้จังหวะต่อมาเตอร์มันซัดพุ่งพุ่งเสียบเสาเข้าไปครับวอลเล่จังหวะเดียวฮะลูกนี้โอ้โหคมจริงครับ จังหวะต่อมาเปิดมาตรงกลางที่เจ้าบรินยาจับแล้วซัดเท้าขวาไปเลยครับโอ้โหเสียบเสาครับลูกนี้เจ้าบรินยา กลางรับจากฟูลแลมครับผม จังหวะต่อมาเป็นอเล็กโมเรโนเท้าซ้ายปั่นโค้งโค้งโอ้โหเสียบเสานี้บอล เดินทางค่อนข้างช้าแต่ว่าก็ยิงดีทิศทางดีมากครับผม ชิปลูกนี้ติดเซฟแล้วบอลเอ้าไปเด้งไปคุกคิกกัน ยังไงครับไหลมาทีแมสซี่ซ้ำก็ยังติดบล็อกโอ้โหนี่ช็อตเซฟช็อตบล็อกเท่ๆครับผม จังหวะต่อมาอเล็กซิสเวก้าได้หลุดเดี่ยวแล้วครับอเล็กซิสเวก้าซัดไปติดเซฟโอ้โหลูกนี้ฮะ ดูว่าขาครับ ยังพุ่งผิดทางแต่ยังมีขาช่วยเซฟไปครับจังหวะต่อมามาที่โอริกี้เบิ้ลคืนมาชากิรี่เท้าซ้ายปั่นลูกนี้โคตรไกลแต่ก็ดีพอที่จะเข้าไปครับ ดูว่าปั่นลูกนี้ดีจริงครับโอ้โหคมจัดครับผมชนะชากิรี่โซลันกี้ซัดไม่เหลือผมกองหน้าบอลมาครับลูกนี้ จังหวะต่อมาเปิดโค้งๆเข้ามาโขกทิ้งไป แล้วซัดลูกนี้เข้าหัวซีเย็กแล้วก็เรียบร้อยครับเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับโรดี้ซัดลูกนี้เข้าหัวซีเย็กครับแล้วก็เปลี่ยนทางเข้าไปก็ฮาดีครับลูกนี้ จังหวะต่อมาอเล็กซิสเวก้าแต่หนีครับผมปีกจากเม็กซิโกหูเช็ดเสาเลยครับลูกนี้ จังหวะต่อมาชิปไปผมเป็น คาตันเย่ให้โควาซิชวอลเล่เท้าซ้ายไม่เหลือครับลูกนี้ ดูอีกครั้งหนึ่งครับคาตันเย่ชิปมาผมแล้วก็มาเตโอโคสิตวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายข้ามไม่ถนัดครับลูกนี้แล้วก็ เสียบเสาไปสวยงามครับ จังหวะต่อมาอินเซนเย่ซัดเท้าขวาหูไม่เหลือครับลูกนี้ จังหวะต่อมาดีมาโคปั่นประตูขาตายนะครับลูกนี้ครับเฟเดริโกดีมาโคยิงดีมากครับ บอลเบเร่เท้าขวาเสียบเสาครับลูกนี้หู ดูครับยิงพุ่งดีมากครับผม จังหวะต่อมาจับได้หรืออัลเบโตแต่งแล้วไงครับเข้าขวา แล้วก็ซัดเองโอ้โหเช็ดเสาเลยครับลูกนี้หรืออัลเบโตครับ ดูครับยิงดีจริงครับลูกนี้หรืออัลเบโตต้องยอมครับ แม็กซิแมงมีพื้นที่แล้วปั่นโค้งโค้งโหหนีมือเข้าไปแล้วลูกนี้บดินผาลาซัดก็เข้าครับลูกนี้โอ้โห ดูครับ จับลูกนี้เหมือนจะใกล้ครับผมยิงติด skill ครับแล้วก็ใส่ สายครับผมแล้วก็เข้าไปเลยครับผมจังหวะนี้เตียโก้โคตรไกลโอ้ยเข้าได้ไงลูกนี้เตียโก้คันทาร่าครับ กองกลางลิเวอร์พูลครับผมลูกนี้ซัดโคตรไกลครับกำแพงตัวเดียวฮะ ปัดแล้วประตูปัดไม่ถึงเฉยเลยครับผมโอ้โหโคตรสวย จังหวะต่อมาบอลลอยฟ้าอยู่แล้วมูลเลอร์ฟาดเข้าไปเลยลูกนี้บอลเด้งพื้นอยู่นะ ดูครับ บอลจังหวะแรกโขกมาคุกคิกครับผมแล้วก็บอลตกพื้นหนึ่งทีนะครับมูลเลอร์ฟาดด้วยเท้าขวาลูกนี้แล้วก็เข้าไปครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไงครับไปสไลด์แล้วโอ้โหประตูตามเคลียร์ได้คาร์ลอสจับแล้วก็ เข้าข้างตะข่ายลูกนี้ จังหวะต่อมาย้อนคืนผู้รักษาประตูไปแล้วก็อ้าวไปเตะพลาดซะแล้วครับจังหวะนี้ ไปคอนเทนต์ซะแล้วผู้รักษาประตู ก็โอเคนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ